อ่ะค่ะ ขอย้อนกลับไปที่คอนเสิร์ต moment เป็นยังไงบ้างคะสองวัน
ครับ
ก็ดีนะ เป็นแต่ละวันเออแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
สนุกมากผม ใช่ใช่ผมว่า feel มันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วย guest เราคนละแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากๆจริงๆสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อย
ใช่
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมาก
อ้าวตอนนี้สามารถเล่นได้แบบอีกเจ็ดวันเลยสิบวันเลยเหรอ
สิบวัน สิบวัน
สิบวันเลยเหรอ
สิบวันเลยเหรอ
อันนี้บอกไหว
เออ
แต่แต่จริงๆผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันเริ่มรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยาก
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็ไว้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่า happy มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับใช่
คือเหมือนเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่าตั้งแต่โชว์เนาะ
ตั้งแต่ซ้อมนะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลย
ใช่
เราแบบซ้อมมาแบบไม่ไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะใช่
ใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำ benefit กับแฟนๆต่อด้วย
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมไหมว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำ benefit แต่ก็แบบพยายามจะ boost energy ครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อ่อมแล้วแบบเหมือนพอพอเหมือนได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาแล้วมันแบบเหมือนมัน
อ่า ใช่ไม่ออก
fulfill ความรู้สึกเราอะเนาะ
ไอช่วง ใช่ใช่ช่วง benefit อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ปลาบปลื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดแล้วแบบ
ครับ
หมดแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
เอ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่แค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีกวันผมรู้สึกว่ามันมันก็ fulfill แบบเต็มอ่ะแบบไม่มีไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ยจนจนถึงจบ benefit ใช่จนถึงจบ
วันที่สองอืม
benefit ผมก็คุยกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมากชอบ
อย่างแขกรับเชิญของพวกคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากๆเลย
ของคุณ
ทำเอาหลายคนว้าวว้าวอยู่นะ
คุณสกายก่อนเลยคุณสกาย
คิดถึงไหมครับคิดคิดไม่ถึงหรือคิดถึงนะ
อ่า
เอ้ยมันสองอย่างเลยมันไปควบคู่หนู
อ๋อแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วนี่ว่าคือใครใช่ไหมตั้งแต่วันแรก
ไม่ไม่รู้หรอกไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
<laughs>
ครับก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทำทั้งสองวันให้โชว์ออกมาแบบว่ามันไม่ไม่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็ก็เลยเลือก guest ออกมาที่พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึง
อ่า
ครับของผมวันแรกก็เลยจะเป็นพี่
นี่นิว
คริสติน่าแซ่แต้
ครับ
มันก็เกินคาดใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันก็เกินคาดจริง
ก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงงคงคงงงว่าแบบ connect กันได้ไง แต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ต
ส่วนคนที่สอง
คนที่สองก็จะเป็นคุณวิน
คุณวินครับ
คุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นแหละ เพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆ แล้วก็รู้สึกเป็นคนที่มี energy ดี แล้วก็เป็นคนที่อ่าดูดูภายนอกเหมือนจะเท่แต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
เราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทำโชว์อะไรที่ที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วย
ก็หลายๆคน
นั่นแหละสิ่งที่คนหลายคนบอกว่า
ๆเขาก็จะ
คุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเต้นด้วยกันนะคะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ร่างกายไม่ไม่ร่างกายมันสัมผัสกันมันสัมผัสกัน
เออน่ารัก ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะแฟนๆว่ายังไงบ้างกับการ
ครับ
เกณฑ์คนนี้กับการเต้นด้วยกัน
ก็ดี ก็ดีนะ เห็นทุกคนก็ โอ้ย happy
happy ทุกคน enjoy เขาเข้าใจเขาเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์
จังหวะ
พอวินวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันอะไรครับ
เออเราทำด้วยอะไรลูก
ใช่ก็เลย อะไรนะครับ
ตัวท็อปด้านไหนลูก
เราทำด้วยอะไรลูก
เขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเขาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้น ทักครับ
เออ
ผมยังอยากผมยังคุยกับดิวเลยโหเราแพ้ทักครับแน่เลยอะไรเงี้ยใช่
แต่โชว์เขาเท่นะทีดีทาดาแบบ
เอ
โชว์พลิ้วอะโชว์เป็นเสือ
อ
ขอขายเท่นิดนึงขอเออ
อ่ะเกสของนานี้สองวันเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็น้องฮงน้องฮงน้องฮง LYKN ครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งแบบเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเก่งจนแบบผมไปสะกิดว่า เต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบว่าอย่าอย่าอย่าให้พี่ตายเลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็ เป็นคนที่มีไฟไฟแบบสูงมากแบบว่าพี่นานี่ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็ happy ที่ที่น้องทั้งสองแบบเขา enjoy ไปกับเราแล้วก็เต็มเต็มเต็มที่ไปกับเราสนุกมาก
ดิวกับนานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะคุณสกาย
ดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็น energy ที่ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกส่งให้กันก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ เหมือนก็ชวนชวนกันแบบว่าคิดนู่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็ รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามีมี guest ที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วย
อีกหนึ่ง
อย่าง อย่างคอนเสิร์ตเขาบอกว่า
มี
happy มอบความสุขไปแล้วแต่เธอก็ยังมอบโชคอีก
อ่า
อ่าอันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆรู้งี้แบบผม
ผมก็ซื้อบ้าง
เออรู้งี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทำงานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวันเนี่ย
ใช่คือมันเป็นเหมือน
ใช่
เป็นข้อเสียของเราในวันนั้นแหละที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัส
ใช่
กับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียนเลย
จะเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัว
แต่เห็นบอกว่าเขาถามเลขจากสกายแล้วสกายโวยวายใส่เขาก่อน
นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะ
ก็ต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆมันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่า มีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเรา
เออเขาก็เลยบอกว่าคาถาอิมินาสกายนานี้คือขลังมาก
ขังก็ขังก็เอามาให้พวกเราบ้างก็ได้
เราลองท่องไหมเราลองท่อง เออ เราลองท่องสิเพราะเขาไม่ยอมท่องไง
<laughs>
เธอต้องทำแล้วแหละเพราะมันเพราะมันได้ผล
เออถ้าคุณท่องคุณอาจจะถูกไง
ออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ครับก็
เป็นพระบิดาแล้วตอนนี้
บอกว่าในในคอนเสิร์ตมีอีกหนึ่ง moment ก็คือตอนนี้เสียน้ำตาทั้งสองรอบ
ครับครับรู้สึก
เป็นยังไง
ปะก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เนาะแบบที่ที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ เหมือนแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลา สามสี่ เดือนเองมั้ง
ครับ
ไม่ถึงนะประมาณสามเดือนนะตั้งแต่ธันวา
สามเดือนสามเดือนกว่ากว่า
มกรากุมภา
ใช่
ใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมี story เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกเหมือนมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่มันเหมือนมันเป็นก้าวที่ ก้าวก้าวแรกของพวกผมที่มันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การ support พวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามทำอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบ ไปกับแรงที่ทุกคนผลักมาใช่
ในคอนเสิร์ตสกายรอบรอบที่สองสกายพูดว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับนานี้
ก็มันก็จะจริงๆก็ช่วยช่วยกันเลือกกับพี่ถาแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้ แต่เราแบบแค่รู้สึกว่า เราเจอนานี้บ่อยแล้วก็รู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิกเข้ากันแล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็น
นานี้รู้มาก่อนไหมคะว่าตอนนั้นเขา
ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมงานกับสกายนะตอนนั้น ไม่รู้ว่าสกายเป็นคนปลุกปั้น
ขอบคุณผมยัง
ขอบคุณครับ
อ่าดีมากไอ้หนู
โอ้โห
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่ทีมงานถูกได้สิบแปดล้านเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกของเราทั้งสอง
เราทักหาเขาเลยไหมคะ
เออ
ผมตกใจก็ผมเพิ่งลงคอน ผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลย แล้วก็มีมีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงานนะถูกหวยสิบแปดล้านผมก็ฮะจริงเหรออะไรตกใจมาก ใช่ ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้างอะไรครับ
ได้หมด
ใช่
แต่ของผมอะคือของผมเขาเขาบอกระหว่างตอนคอนเลยเพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับพี่พี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ช่างแต่งหน้า
อืม
อืม
แล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบโอ้ย ที่แบบมีเรื่อง
อืม
มึงแบบเรื่องจริงเลยนี้ไม่จ้อจี้เอ่อถูกหวยสิบแปดล้าน
อืม อืม
โหดมาก
ขอเขาไหมขอเขาไหมเราเรา
เราเออเราได้ไปพูดอะไร
เรา
ได้ส่วนแบ่งอะไร
กับเขา
ได้ไปหักเราได้ไปหักเปอร์เซ็นต์จากเขาไหม
ไหมเป็นรถเรานะ
ก็บอกว่า
เออ
ถ้าเป็นถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะ
เราจะไม่ทำงานเหรอถ้าเราถูกรถไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำงานละ
เออเขาได้มาคุยกับเราไหมเขาได้มาขอบคุณเราหรือได้มาแบบมาเออแซวๆเราไหม
คือเขานิ่งอ่ะเขานิ่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในแล้วแบบนิ่งมากเหมือนแบบคนไม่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 ได้ถูกหวยอ่ะแต่แบบจริงๆถูกสิบแปดล้านไง ใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เออแล้วบอกไปยัง
แล้วบอกไปยัง
ยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่
หลังจากนี้เรากังวลไหมคะแฟนๆจะจับจ้องเอาเลขหวยต่างๆเลขเออ
ทุกอย่างที่เป็น number ที่เกี่ยวกับพวกเรานะ
ไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วย
ใช่
เออ
ถ้าซื้อก็บอกกัน ถ้าถูกก็ลองสะกิดมาก็ได้ครับ
อ่าลองลองบอกสักเลขสองเลขสิคะ
เออ อ่ะวันนี้ขอสักสองเลข
เมื่อกี้นานี้บอกว่าไปดูรถ
สำหรับวันนี้อ่ะ
เอาจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลยใช่
อ่ะลองดูลองดูลองดู
เนี่ยผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกสักครั้งเลย
ไม่คือ
เป็นไกด์ขอคนละตัวอะไรเงี้ย
มันต้องเป็นเหมือนแบบว่า
แบบไม่
มันต้องแบบ
เอ่อสิ่งที่เรา
ตั้งใจ
เออ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่
กำลังทำอยู่แต่ว่าทุกคนเห็นเองอย่างเงี้ย
สมมุติว่าอยู่ๆ อันนี้เป็นเลขแปดแล้วผมแบบเอามือไปแอะเงี้ย อ่า ไม่แน่ เผื่อเลขแปดออก
เนี่ย สมสมมติแบบเมื่อกี้ล้างมือล้างมืออยู่ๆเฮ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ย
อ่า เออ เป็นต้น เป็นต้นไม้เหรอ
อ่ะโอเคไหมคะ
ไม่ได้
แต่ว่าอย่าไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะครับ ผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรเงี้ย พวกผมไม่ได้แบบเป็นเป็น
ชอบสีอะไรเขาจะได้
เขาชอบ
อะไรนะครับ
ถ้าเขาเอาน้ำแดงมาให้ล่ะ
สีชมพูไงเดี๋ยวเขาเอาสีชมพูมา
เดี๋ยวน้ำแดงต้องมาไหม
อ่าน้ำแดงเขาได้
น้ำแดงได้แต่ต้องเป็น
เออ
แต่ผ้าสามสีรับไหมคะผ้าสามสี
ผ้ารับไหมคะถ้ามีผ้ารับไหมคะ
ถ้ามีคนเอาผ้าสามสีมาให้รับไหมคะ
ถ้ามีผ้า
ผ้าสามสีมาให้
อ่ะให้เลือกสีเลยสามสีเอาสีอะไรคะ
มันจะออกเหมือนพวกผมเปิดสำนักกันแล้วนะ แต่เหมือนมีตำหนักกันแล้วอ่ะ
โอ้แต่กรมตำรวจลงพวกผมทำไงเนี่ย
เฮ้ย
เออ
พี่แดนพี่แดน
ฝากขอขอเคล็ดลับหน้าใสหน่อยฝากเคล็ดลับหน้าใสหน่อยนะสกายก่อนเลยลูก
ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับการนิเย่
โฟมเซรั่มวิซีนะครับ
โฟมเซรั่มวิซีนะครับก็เป็นเคล็ดลับหน้า bright ล้างเดียว bright ของพวกเราครับ
ด้านนี้ครับ
ครับเหมือนกันครับเหมือนสกายเลยครับก็อยากอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับลองเปิดใจเปิดโอกาสลองใช้ถ้าแบบใครที่สนใจจริงๆชอบจริงๆก็ อ่ามันจะช่วยแบบเรื่องบำรุงไปด้วยแล้วก็แบบ clean หน้าให้สะอาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครแบบสะดวกหรือใครอยากลองก็มาที่เอ็มสเฟียร์ได้ครับ